ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ท่านเจ้าของรถกระบะต้องดูคลิปวันนี้ให้จบเลยนะครับ ผมไปเจออุปกรณ์ฝาปิดกระบะอลูมิเนียมแบบสไลด์ตัวหนึ่งจะมาแนะนำเป็นของ Mountain Top แบรนด์อุปกรณ์ตกแต่งรถกระบะสัญชาติเดนมาร์กที่กำลังมาแรงมากในขณะนี้ และจะบอกว่าสเปคแบบนี้ผมหามานานมากๆ เพราะว่ามันช่วยแก้ปัญหาชีวิตให้นักเดินทางแบบเราๆท่านๆได้ตรงประเด็นทุกเรื่อง และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยครับ ฝาปิดกระบะอลูมิเนียมแบบสไลด์ Mountain Top รุ่น EVOe เป็นตัวใหม่ ระบบไฟฟ้าควบคุมด้วยรีโมท อ่ะอ่ะอ่ะพอได้ยินว่าควบคุมด้วยรีโมทเป็นระบบไฟฟ้าหลายคนก็จะมีอคติจะเริ่มกลัวใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็เลยเลือกเส้นทางทดสอบแบบเดินทางไกลและเส้นทางออฟโรดเพื่อจะได้ทดสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์อย่างเต็มที่ เพราะว่าถ้าวิ่งทางฝุ่นแล้วไม่พัง สไลด์เปิดปิดยังคง smooth อยู่ นั่นแปลว่าคนที่ใช้กระบะขับเคลื่อนสองล้อติด Mountain Top EVOe ไปแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยครับ ทนทานแน่นอน Mountain Top EVO Series มีด้วยกัน สอง รุ่นด้วยกัน ก็คือ EVO M ระบบ manual เปิดปิดด้วยมือ ผมเคยเอามารีวิวแล้วครั้งหนึ่งกับรถ ISUZU V-CROSS รูปแบบดีไซน์เหมือนกันเลยนะครับ คล้ายกันมาก ๆ ก็ใช้งานสะดวกดีเหมือนกัน Mountain Top รุ่น EVO M ราคารวมค่าติดตั้งอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท Mountain Top รุ่น EVO E ราคารวมค่าติดตั้งอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะได้ระบบไฟฟ้าแบบเต็มระบบมอเตอร์ไฟฟ้า รีโมทควบคุม รวมถึงไฟส่องสว่าง แอล อี ดี Mountain Top รุ่นดั้งเดิมก็คือ เอ็ม ที อาร์ ราคารวมค่าติดตั้งอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท ในส่วนตัวนี้คือรุ่น EVO E เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าควบคุมด้วยรีโมท ระยะทำการของรีโมทก็ไกลแล้วก็ทะลุทะลวงพอสมควร เวลาที่นั่งอยู่ในรถก็สามารถกดรีโมทเพื่อเปิดปิดฝาสไลด์ได้ แม้ว่าตัวรถจะติดฟิล์มกรองแสง และตัวรีโมทก็ดีไซน์ออกมาได้เรียบหรูสวยงามตามสไตล์แบรนด์เดนมาร์กเลยครับ ดูผิวเผินหลายคนจะคิดว่าฝาปิดกระบะแบบสไลด์เนี่ยจะเหมือนเหมือนกันนะครับ มีโลโก้แบรนด์หรือมีแบรนด์ที่จ้างโรงงานจีนผลิตแล้วนำเข้ามานะฮะสกรีนแบรนด์ลงไป แต่ผมบอกเลยนะครับว่าไม่เหมือนกันที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนเสียเงินเปล่าๆกันมานักต่อนักแล้ว จะเจอกันแต่ที่ปกป้องข้าวของได้ไม่ดี ระบบเปิดปิดเสียหายง่าย ตัวบานสไลด์ติดขัดแล้วไม่สามารถแก้ไขเองได้ แต่ใน Mountain Top EVOe เขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยวิศวกรของ Mountain Top นะครับ มีการแก้ไขจุดบกพร่องของ ฝากระบะอลูมิเนียมแบบสไลด์ในยุคเก่าไปหมดแล้ว มองผิวเผินนี่ดูไม่ออกเลยนะครับ มองไกลๆจะไม่รู้ว่าติดฝาปิดกระบะท้ายมา แต่นั่นก็เพราะว่าเรื่องของการดีไซน์เนี่ยมันสำคัญนะครับ รถกระบะจัดทรงแล้วถ้าจะมาติดเป็นหลังคาสูงๆ เป็นพวกหลังคาไฟเบอร์หลังคาเหล็กนะฮะที่เราจัดทรงรถมามันก็ดูไม่ใช่ใช่ไหมครับ กระบะมันมีความสปอร์ต เป็นสปอร์ตออฟโรดอยู่ในตัวนะครับ แต่ Mountain Top EVOe เนี่ยเขาดีไซน์มาเนี่ยงาน finishing คือเขาจบแล้วเนี่ยมันบางมากๆนะครับ จะเห็นว่าวัสดุที่นำมาใช้เรียบหรูนะเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์แล้วก็ทำสีดำซึ่งหาได้ยากไม่ค่อยกล้าทำกันสำหรับคนที่ทำฝาปิดกระบะมาขายเนี่ยมักจะปล่อยเป็นสีเปลือยของอลูมิเนียมเลย เพราะว่าการจะทำสี powder coat สีดำแบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงที่จะดูโทรมง่าย โดนแดดเลีย โดนฝน สีมันก็จะซีดขาวนะแต่ Mountain Top ก็กล้า เพราะว่าเทคโนโลยีในการทำสีวัสดุที่นำมาใช้เนี่ยถือว่าเกรด โอ อี เอ็ม เลย และตัวฝาเปิดปิดสไลด์เนี่ยมักจะเสียงดังเวลาใช้งานนะครับ แต่ของ Mountain Top EVOe ถือว่าเงียบ ไม่ใช่แค่ EVOe นะครับ ตอนที่ผมเอา EVO M มาลองเนี่ยก็เงียบเหมือนกัน EVO M จะเป็นแบบไม่มีระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ ใช้งานก็จะคล้ายๆกัน มีสลักให้ปลดล็อก นี่ตัว E ก็ทำได้ เวลาที่คุณอยากจะใช้งานแบบ manual รีโมทแบตหมด หรือติดขัดอะไรก็แล้วแต่ การแก้ปัญหาของแบรนด์พวกนอร์ดิกเนี่ย พวกเดนมาร์กเขาจะมีแบบนี้ สายพานมอเตอร์ติดขัด มอเตอร์เสียหาย ก็มีระบบ manual ให้คุณเลือกใช้ การ test ครั้งนี้เนี่ย เวลาวิ่งถนนดำนะก็แน่นอนการใช้งานคือป้องกันของเสียหาย ป้องกันของปลิวของบินของหาย ตรงนี้ทำได้ดีแน่นอน เพราะว่าฝาปิดกระบะเป็นอลูมิเนียม ก็แข็งแรง อยากจะจัดของยังไงก็ได้นะ พอวิ่งในทางฝุ่น กรองฝุ่นในระดับดี ลุยหนักๆที่ฝุ่นเป็นฝุ่นผงสามารถเข้ารถได้ ก็เข้ากระบะได้เช่นกัน เข้าทางไหนก็จะเข้าทางพวกร่องกระบะด้านท้าย แต่ฝุ่นที่เข้านะครับ ผมดูแล้วผมถือว่าอยู่ในระดับที่ดี ดีเกินคาดด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไปเทียบกับผ้าใบที่คลุมกระบะแบบดั้งเดิมนะครับ ก็แน่นอนพวกนั้นกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ร้อยนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกฝุ่นมันยังเข้าที่ฝาท้ายได้ พวกผ้าใบเนี่ยตอนที่ใหม่ๆเนี่ยดีนะครับ ก็คือกันน้ำได้กันฝุ่นได้แบบแทบจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาใช้งานไปโดนแดดโดนฝนแล้วเราต้องดึงใช่ไหมครับ ดึงสี่มุม ดึงด้านข้าง ใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันก็จะยืดเสียหาย โดนฝนก็เป็นท้องช้าง มันก็ไม่ทน แม้ว่ามันจะถูกแต่ก็แน่นอนแหละ ไม่ทนแล้วก็ไม่สวย หรือถ้าเอาไปเทียบกับพวกหลังคากระบะ ก็มีทั้งหลังคาเหล็กหลังคาไฟเบอร์ คือฝุ่นก็ยังเข้าได้ เข้าที่ท้ายกระบะ แล้วเวลาที่วิ่งในทางออฟโรดเนี่ย มีการสั่นสะเทือนประตูท้ายมันก็จะมีการเผยอฝุ่นก็เข้าได้เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญต้องไปลงเล่ม ถ้าเกิดเจอด่าน คุณไม่ลงเล่มกับกรมขนส่งทางบก ก็โดนค่าปรับ แต่ถ้าเป็นฝาปิดกระบะอลูมิเนียมแบบสไลด์ของ Mountain Top เนี่ยทั้ง EVO M ก็คือตัว manual เปิดปิดด้วยมือ หรือเป็น EVO E ระบบไฟฟ้า คุณก็ไม่ต้องไปตรวจสภาพแจ้งลงเล่มกับกรมขนส่งทางบก มาถึงเรื่องสำคัญที่พวกเราอยากรู้ก็คือเรื่องของการกันฝนกันฝุ่น หลังจากไปลุยมาหนักๆ แล้วรถเลอะฝุ่นมากๆเนี่ยผมลองเอาสายยางฉีดไล่ฝุ่นลงไป ก็เปิดฝาท้ายดูจะเห็นว่าไม่มีน้ำหยดลงมาเลยนะฮะแต่น้ำเนี่ยจะยังมีกองอยู่บนฝาปิดกระบะ คือตัวฝาปิดกระบะเขาชิดแฟลตเป็นเตียงเลย ตรงนี้ก่อนที่เราจะเปิดเอาของหรือจะกดสไลด์เนี่ยก็แนะนำว่าให้ลูบน้ำออกก่อน เพราะว่าของจะเปียกเสียหายเนี่ยดูแล้วก็จากการที่เราไม่เช็ดน้ำแล้วสไลด์กลับเข้าไป น้ำมันอาจจะไหลลงไปที่ข้าวของได้ เรื่องของการกันน้ำผมถือว่าทำได้ดีมากๆ อย่างไรก็ตามทางโรงงาน Mountain Top แจ้งผมมาเหมือนกันว่า เรื่องของการกันน้ำเนี่ย เอาเข้าจริงมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณใช้งานปกติ รถวิ่งอยู่บนท้องถนนมีฝนตกหนักๆ รถวิ่งไปด้วย มีลมช่วยไล่น้ำเนี่ยน้ำจะไม่หยดเข้าไปในตัวลูกกระบะ แต่ถ้ารถจอดตามลานจอดรถ ตรงนี้มีโอกาสนะครับ ถ้าฝนตกนานๆ นอกจากน้ำที่สะสมขังหาทางไปแล้ว แม้ว่าเขาจะทำรางระบายมาให้ มันก็มีโอกาสที่จะหยดนะครับ เขาก็เลยแจ้งว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงน้ำที่ย้อนเข้าทางท้ายกระบะอย่างที่ผมบอกไป ผมใช้งานเนี่ยผมไม่เห็นน้ำมันหยด แต่ทางโรงงานก็ แบบแจ้งเผื่อโอกาสที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ พลังธรรมชาตินึกออกไหม เขาก็เลยแจ้งว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้ารถวิ่งเนี่ยถือว่าแห้งสนิทเลยในลูกกระบะ ความลับที่ทำให้ Mountain Top EVOe แตกต่างจากฝาปิดกระบะท้ายอลูมิเนียมแบบสไลด์ทั่วไป ก็คือการเข้าชิ้นงานของอลูมิเนียมโปรไฟล์แต่ละแผ่นเนี่ยเขามีดีไซน์ของชิ้นงานและจอยข้อต่อต่างๆ ที่มันแนบสนิท พอเอามือลูบดูนะครับจะเห็นว่ามันเรียบเนียนไปเลย แตกต่างจากฝาปิดกระบะท้ายที่เป็นอลูมิเนียมแบบสไลด์ทั่วไป ตัวรีโมทเขาก็ดีไซน์มาแบบมินิมอลนะครับ ตามสไตล์ Mountain Top แบรนด์เดนมาร์กก็สวยงามดูดีใช้งานง่ายมีสวิตช์ให้กดเนี่ยมีปุ่มเดียว พอพูดมาถึงเรื่องของการสั่งงานด้วยรีโมทมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาควบคุม หลายคนก็จะกังวลใช่ไหมครับว่าจะไม่ทน ผมไม่เถียงครับว่าพวกระบบ manual เนี่ย จะทนกว่าทนจริงครับ แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องข้อกังวลใจต่างๆไปด้วย รวมถึงค่าใช้จ่ายในการติดตั้งหรือราคาเนี่ยมันก็จะถูกกว่า แต่ของ Mountain Top EVOe เนี่ยผมดูแล้วมันจะทน เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันไม่มีมือจับสำหรับเปิดปิด แล้วก็ไม่ต้องใช้ล็อกเปิดปิด ของพวกนี้เนี่ยถ้าเจ้าของใช้เองมือเดียวไม่ค่อยพังนะแต่เวลา เราเอาไปจอดหรือเพื่อนยืมโอเครถเราไม่ให้ยืมกัน แต่เราไปจอดตามงานต่างๆ ไม่รู้เป็นอะไร คนมาเห็นว่าเรามีหลังคากระบะ หลังคาไฟเบอร์ เรามีฝาปิดกระบะที่มีมือจับที่ล็อก เอาไม่ต้องพูดถึงฝาปิดกระบะก็ได้สำหรับคนยังไม่แต่งอะไรเลย ประตูท้ายเนี่ยที่มีมือจับเนี่ย ถ้าไม่มีล็อกแบบนี้เนี่ยก็ชอบเปิดกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่เจ้าของรถ แล้วลองนึกภาพว่าพวกฝาท้ายที่มีมือจับเนี่ยคนที่ผ่านไปผ่านมาเป็นยังไงครับ เอ๊ะ เจ้าของรถเขาล็อกหรือเปล่า ขอลองโยกลองเปิดหน่อย หรือรุ่นที่มีรูกุญแจล็อก เอ๊ะ ลูกกุญแจที่เรามีสามารถเสียบไขได้ไหม เป็นไงครับ รูกุญแจแหกเสียหาย เสียความรู้สึกนะฮะ Mountain Top EVOe เนี่ยมาแบบเนี้ยคุณจะทำอะไรได้นะรีโมทอยู่ที่เรา มันไม่มีมือให้เขาจับให้เขาเล่น ตรงนี้แหละจะทำให้มันทน ที่ผมเล่าไปเนี่ยก็ไม่ได้จะเชียร์ว่าคุณต้อง EVOe เท่านั้น ต้องมาจ่ายราคาที่แพงกว่ารุ่นธรรมดาที่มีที่ล็อก ผมจะบอกว่า Mountain Top เองเขาก็มีนะฮะเขายังออกรุ่นรีโมทไฟฟ้าออกมาเลย เขาก็มีรุ่น เอ็ม ที อาร์ ที่มีมือจับเป็นรุ่น Original สร้างชื่อเสียงให้เขามากๆ แล้วก็ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ อย่าง All New ISUZU V-CROSS มี side roll bar ก็สามารถติดตั้งรุ่น เอ็ม ที อาร์ ลงไปได้เลย โดยไม่ต้องถอด roll bar เดิม ฟังก์ชันในการใช้งานก็เยอะเหมือนกัน สามารถล็อกเลื่อนปิดได้ สาม ระดับ ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับสำหรับรุ่น เอ็ม ที อาร์ ราคาก็ดี เมืองนอกใช้กันเยอะนะครับ สายออฟโรดทางยุโรปเนี่ยจะใช้รุ่น เอ็ม ที อาร์ กันเยอะมากๆ Mountain Top EVOe แก้ปัญหาที่อุปกรณ์ปิดท้ายกระบะแบบอลูมิเนียม roll cover แบรนด์อื่นทำไม่ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการกรองฝุ่นและกันน้ำ นั่นคือความแตกต่างของแบรนด์ที่มีองค์ความรู้ในเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เป็นของตัวเอง และใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงตามมาตรฐานโรงงานประกอบรถยนต์หรือ โอ อี เอ็ม และที่สำคัญดีไซน์ผลิตภัณฑ์จะต้องโดดเด่นทั้งในเรื่องของ Functional และ Emotional นั่นก็คือใช้งานได้ดี ดีไซน์พรีเมียม และสวยเข้ากับตัวรถ ในส่วนของการติดตั้งตัว Mountain Top EVOe และ EVO M เนี่ยติดตั้งได้ง่ายนะครับ การติดตั้งจะใช้แคมลัดนะครับ ไม่มีการเจาะไปที่ตัวลูกกระบะ แต่จะมีเจาะบ้างก็คือตัว EVOe เนี่ยมีไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างในรวมถึงระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของไทยเราเนี่ยได้เปรียบ เพราะว่าคนไทยเราใช้รถกระบะ เราจะติด liner ก็คือแผ่นสีดำคลุมกระบะลงไป ก็จะเจาะที่ตัว liner นี่แหละ liner เป็นรูก็จะมีชิ้นงานนะครับเพื่อปิดรูตัวนี้เพื่อนำสายไฟเข้านะฮะเขาจะเดินสายไฟไปเชื่อมกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ด้านหน้า ตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าเจาะกระบะแล้วเป็นสนิมของ Mountain Top ไม่มีนะครับไม่เจาะตัวลูกกระบะที่เป็นเหล็ก ในเรื่องของการรับประกันคุณภาพสินค้าทาง Mountain Top ให้ warranty อยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็ม แต่ถ้าใช้งานไป คือรถกระบะเนี่ยเราใช้งานกันนานนะครับ ห้า ปี แปด ปีเป็นอย่างน้อย เราติดตั้งไปของยังใช้งานได้อยู่ แต่เมื่อเริ่มเสื่อมสภาพเสียหายจากการใช้งาน ก็สามารถติดต่อ Mountain Top Service ได้นะครับ เขามีทีมช่างดูแลแล้วก็ dealer นะฮะเขาก็จะดูแลเป็นพิเศษเลย ถ้าติดตั้งกับทาง Mountain Top แต่ถ้าคนที่มีความรู้เรื่องของการตกแต่งรถยนต์เนี่ยมาดูจะเห็นว่าของไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะฮะ ฉะนั้นเรื่องความทนทานเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ warranty หนึ่งปีเนี่ยผ่านไปแล้วผมว่าใช้ไปยาวๆ ของก็ไม่น่ามีปัญหา ถ้าจะต้อง service อะไรก็คงเป็นพวกรีโมทมอเตอร์นะฮะหรือตัวไฟ แอล อี ดี พวกนี้ก็คือจริงๆก็ทน ถ้าถึงคราวต้องเปลี่ยนเมื่อใช้ไปนานๆแล้ว ราคาค่างวดก็ไม่ได้แพง หรือท่านที่สนใจสินค้าสามารถแชทคุยกับแอดมิน Mountain Top ได้นะครับ เพื่อจะสอบถามข้อมูลสินค้ารายชื่อตัวแทนจำหน่าย เพื่อจะได้ของแท้ของดี และได้การรับประกันคุณภาพสินค้าตามมาตรฐาน Mountain Top ครับ รถกระบะคือไลฟ์สไตล์ของคนไทย และประเทศไทยเป็นเมืองร้อนชื้น แดดจัดฝนชุก อุปกรณ์ปิดคลุมกระบะท้ายจะต้องทนจริง ๆ แต่จะให้ทนอย่างเดียว แล้วใช้งานยากเราก็ไม่เอาใช่ไหมครับ ฉะนั้นชุดฝาปิดกระบะท้ายที่ดีจะต้องทนทาน คุ้มค่าเงิน และดีไซน์สวยลงตัวเข้ากับกระบะคันเก่ง และ Mountain Top EVOe รวมข้อดีทุกอย่างไว้ในตัว และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกท่านด้วยครับ